มีทนายบางคนพาดพิงพี่เดว่าพี่เดเป็นทนายหรือเป็นนกเขาชอบจุกรูโหปล่อยไปเถอะ ไอ้คนประเภทนั้นไม่มีอะไรหรอก มันก็ยามแซะคนดังๆเผื่อมันจะดังไปบ้างไง นะไปดูเพจมันมีคนดูคนอะไรที่ไหนแล้วไม่มีหรอกมีแต่พี่เดพี่เดเนี่ยโอ้โหอุ่นหนาฝาคั่ง เราไม่ต้องไปเอ่ยชื่อมันหรอก อายุก็รุ่นลูกผมแม่งทะลึ่งมาวิจารณ์รุ่นพ่อแล้วเดี๋ยวแม่งก็เจอของแข็งไปแล้วผมไม่ต้องทำอะไรหรอกเดี๋ยวผมก็บอกอนันตชัย นะบอกอนันตชัยดำเนินการไปมันไปแซะอนันตชัยบอกว่า นะเป็นทนายไปจับพระศึกบอกอนันตชัยไปอะไรไปซื้อรางวัลอะไรมาทั้งที่เป็นรางวัลพระราชทานเดี๋ยวอนันตชัยก็จะไปแจ้งความหมิ่นสถาบันเดี๋ยวแม่ก็เสร็จ คนพวกนี้ไม่ได้มีอะไรเลย นะที่มาวิจารณ์ผมกับอนันตชัย คือเป็นคนทะลึ่ง อายุก็พอๆกับลูกผมลูกผมก็33 34อะไรเงี้ย ก็พอๆกับลิลลี่เหงียนเนี่ยนะครับ นะผมก็60กว่าไอ้พวกนี้30กว่าก็ทะลึ่งก็ไม่เป็นไร <laughs> มันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงหลายคนนะครับ ทั้งอยู่ในโซเชียลนอกโซเชียลทำเป็นทะลึ่งเดี๋ยวจะเจอไอ้แก่อย่างพี่เดกับอนันตชัย <laughs> เดี๋ยวมึงจะร่วง นะเจอไอ้แก่อย่างกูเดี๋ยวมึงจะร่วงไอ้พวกรุ่นใหม่ทั้งหลายเนี่ยที่ประเภททะลึ่งตึงตังเดี๋ยวมึงพอมึงโดนสวนเข้าไปมึงร่วงคนแก่เนี่ยคืออะไรวะ นะช้าแต่ชัวร์นะ ไอ้พวกไอ้ที่นักกฎหมายบางคนที่ไปยืนแซะพี่เดเดี๋ยว มึงจะเจอคนแก่ คนแก่เนี่ย จุดแข็งคืออะไรวะละเอียดรอบคอบ นะละเอียดรอบคอบแล้วก็เป็นคนเคี่ยว นะเคี่ยวไม่ใช่เคี่ยวธรรมดาเคี่ยวงอกออกข้างนอกจนกลายเป็นงาเคยเห็นงาช้าง นะครับแล้วคนแก่เนี่ยจะเก่งเรื่องทุ่นแรงนะ ชกมวยอะไรต่างๆอาจจะสู้ไม่ได้แรงไม่มีแต่ทุ่นแรง มีของทุ่นแรงเยอะ เดี๋ยวมึงจะทะเลาะกับคนแก่แล้วมึงจะรู้นะไอ้พวกไอ้นักกฎหมายเด็กๆที่ว่าไปด่าพี่เดจุกกลัวเดี๋ยวมึงโดนคนแก่นะอย่าประเมินคนแก่อย่างพี่เดต่ำนะ เดี๋ยวมึงพลาดเมื่อไหร่มึงก็เสร็จเมื่อนั้นนะเพราะฉะนั้นก็ นะการมาแซะผมหรืออะไรต่างๆนี่ก็ต้องระวังก็ต้องยอมรับได้ผลการกระทำนะอนันตชัยเดี๋ยวเขาก็จะไปแจ้งแล้วข้อหาหมิ่นสถาบัน ดำเนินการไปเดี๋ยวพลาดเมื่อไหร่ก็ร่วง ชัดเจนนะ ครับ จุกรู <laughs> นะครับนะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่คุณ นะอยากแส่มาหาเรื่องก็เรื่องไปวันๆไม่เป็นไรหาด้วยศัตรู ปลาหมอคางดำแล้วก็เรื่องอะไรวะเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะมันน่าจะดำเนินคดีกับผู้นำเข้าไหมล่ะ ควรจะดำเนินคดีมันไม่มีในประเทศไทยมีคนเอาเข้ามาแล้วเราก็รู้แล้วใครเอาเข้ามาแล้วไม่ต้องรับผิดเลยเกิดปัญหาเต็มไปหมด กล้าไหม นะครับนะอ๋อเรื่องต่อไปคือเรื่องการยุบพรรคก้าวไกล นะครับการยุบพรรคก้าวไกลในวันที่7 สิงหาเนี่ย ที่ศาลรัฐธรรมนูญเขาก็งดการไต่สวนพยานหลักฐานเพียงพอแล้ว นะทุกอย่างเพียงพอแล้วคือถ้าถามผมส่วนตัวนะผมว่าก้าวไกลมีโอกาสโดนยุบสูงโอกาสรอดยาก งดการไต่สวนมันก็บอกอะไรเขาพอแล้วอ่ะ พอแล้วพอพอแล้วพอคือมันชัดนะว่าจะยุบ ถ้าถามผมนะโอกาสก้าวไกลโดนยุบสูงมากเขาก็อาศัยคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญฉบับเดิมที่บอกว่า เนี่ยการจะแก้กฎหมายการจะยกเลิกอะไรต่างเนี่ยคือการล้มล้างการปกครองเขาก็แค่เอาคำวินิจฉัยฉบับเดิมมา แค่นั้นน่ะ แล้วก็ยุบจบ ผมดูแล้วพยานหลักฐานมันชัด พอชัดแล้วเนี่ยเขาชัดแล้ว นะครับเพราะนั้นโอกาสก้าวไกลจะโดนยุบเนี่ยสูงตรงไปตรงมาเลย ไม่ต้องไปโลกสวยโลกอะไรต่างๆ นะก้าวไกลก็สู้ว่าเนี่ยเป็นการรวบรัดมุ่งเอาผิด รัดขั้นตอนกระบวนการไต่สวนไม่ชอบอะไรต่างๆ นะครับนะคณะกรรมการกกต.แบบนั้นแบบนี้ก็คือจะสู้ชนะฟาวแต่ส่วนตัวผมในฐานะเป็นทนายอาชีพนะ ผมไม่ใช่พวกด็อกเตอร์ไม่ใช่พวกศาสตราจารย์อะไรต่างๆที่ไปนั่งออกทีวีนะด็อกเตอร์ศาสตราจารย์แล้วไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมคือคนที่ทำมาหากินอยู่กับการว่าความ สถานการณ์แบบนี้ผมว่านะโอกาสหยุดโดนยุบพรรคสูง พูดในฐานะผู้ประกอบวิชาชีพ นะโอกาสโดนยุบพรรคสูงนะครับนะเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญศาลการเมือง นะครับถ้าเขามีธงมีอะไรมาแล้วเนี่ยว่าคราวที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าล้มล้างแล้วคราวนี้มันก็ต้องยุบพรรคก็แค่นี้ ผมดูแล้วก็แนวโน้มนะก็ต้องเตรียมตั้งพรรคใหม่ถ้าถามผมนะน่าจะไปแนวนั้นถ้ารอดมาได้นี่แม่งก็โอ้โห โอ้ my god เลย นะครับแต่มันยากอะนะ ยาก นะครับยากอันนี้ตรงไปตรงมาเลยพี่เดย์แม่งพูดตรงไปตรงมาเลย นะ นะฮะ อะไรเนี่ยอ๋อ อวยพรวันเกิดให้พี่หนุ่มกรรชัยหน่อยโอเคในวันเกิดนะครับ นะพี่เดย์ก็ขอให้กรรชัยมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดสมความปรารถนา นะแล้วก็ที่สำคัญขอให้ชนะคดีเชื่อมจิตด้วยเพราะว่าฟ้องกันไปฟ้องกันมาหลายคดีนะครับก็ขอให้หนุ่มกรรชัยมีความสุขความเจริญใน อะไรฮะในวันเกิดนี้ นะไอ้เรื่องร่ำรวยไม่ต้องเราแม่งรวยอยู่แล้ว บ้านหนุ่มกรรชัยก็เหมือนพูลวิลล่าผมไปนั่งกินไวน์มาเนี่ย บ้านก็หลังใหญ่เป็นกี่ไร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วมีสระว่ายน้ำมีอะไรต่างๆโอ้โห รวยอยู่แล้วกรรชัยไม่ต้องไปขอให้มันรวยหรอกขอให้มันรักษาสุขภาพ ก็เคยบอกมันตลอดนะว่าเงินทองมันจะหาไปทำไมอายุก็มากแล้ว50 กว่าแล้ว นะครับเอาเวลาไปเที่ยวถอนเที่ยวต่างประเทศดีกว่ารายการมันทำเยอะหรอก นะบอกมาหลายครั้งไม่เชื่อ นี่มา2 วันก็โทรมาชวนไปกินไวน์แล้ว นะครับบ้านเขาบรรยากาศดีมีสระว่ายน้ำอยู่กลางบ้านเลยเหมือนพูลวิลล่า สบายนะครับชีวิตก็สบายแล้ว ครอบครัวก็มีเมียมีลูกมีอะไรต่างก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอ่ะ แล้วก็ชนะคดีทุกคดีพอแล้วไม่ต้องไปให้อะไรมันหรอกอ๋ออีกคนหนึ่งลืมไปเลยไอ้กันจอมพลัง นะกันจอมพลังนี่ผมก็สนิทนะเห็นได้ข่าวเข้าโรงพยาบาลนะครับ ก็ หายไวๆนะรักษาสุขภาพเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชน นะกันจอมพลังนี่เป็นคนน่ารัก นะครับเป็นคนน่ารัก ใจถึงพึ่งได้เจ้าของวลีที่บอกอะไรเป็นหนี้ต้องใช้ไม่ใช่ไปเหลี่ยม ไปฟ้องกลับเขาให้นึกถึงวันที่ไม่มีนะไม่มีใครดูแลเหมือนหมาตัวหนึ่งแต่ถึงเวลาเอาเงินเข้าไปแล้วจะไปโกงเขาอันนี้กันจอมพลังพูดไว้ น้องพูดได้น่ารักมาก นะ นะครับที่พี่พูดว่าประเทศของทุกคนแต่บางคนมีโอกาสพูดมีคนฟังคนส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสครับพี่จึงเป็นคนที่เหมาะสมที่จะพาบ้านเมืองไปในทิศทางที่ดีครับนะคุณประสานนะครับ นะฮะครับนะประเทศเป็นของทุกคน อะไรที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติผมก็พูด นะครับนะอะไรเป็นเรื่องลูกความพูดไม่ได้หรอกเพราะมันมีจรรยาบรรณวิชาชีพเราเป็นลูกความเขามาจ้างเราเราก็ต้องบอกว่าเขาดีเขาถูก ถ้าลูกความมาจ้างเราเราบอกว่าเขาเลวเขาชั่ว ก็ผิดกฎหมายผิดจรรยาบรรณก็ต้องติดคุก นะครับเพราะนั้นต้องบทบาทต้องแยกกัน นะครับมันก็คนเรามันก็ทำอะไรมันก็ได้อย่างนั้น นะการกระทำมันคนก็ บางคนก็ไปนั่งในวัดพระแก้วก็มีนะครับก็แล้วแต่ใครนั่งสูงกว่าพระมันก็ว่ากันไป นะครับ ใครกล้าเอาผิดไหมครับ คนที่นำเข้าปลาหมอคางดำตอนนี้บ้านเมืองชิบหายอยู่ทุกวันนี้ รัฐมนตรีกล้าไหมนะหมูเถื่อนกล้าไหมล่ะ ตรวจสอบไปตรวจสอบมาไปเกี่ยวข้องกับไปแล้วโอ้โหบริษัทยักษ์ใหญ่แป๊บเดียวเลยอธิบดี DSI เป็นไงเด้งเลยครับ เด้งครับแล้วตอนนี้เป็นไงหมูเถื่อนเงียบเงียบกริบยิ่งกว่า นะครับยิ่งกว่าการกระทำในลักษณะบุคคลมากจริงไหมครับพี่น้องครับเห็นนะฟังพี่เดพูดแล้วแม่งได้ความรู้เลย คดียาวนานทนายกินยาวๆหวานเจี๊ยบขอบคุณครับ มีคดีเยอะเงินก็ดีสบายเราจะได้เอาเงินไว้ซื้อไวน์ ไว้เที่ยวต่างประเทศไว้เลี้ยงหมาเรา หมาเราก็4 ตัวแล้วก็กินจุ นะครับ ไม่ต้องมาอิจฉาริษยาพี่เดหรอกพี่เดแก่แล้วไม่นานก็ตายห่าแล้วนะครับ อยากให้ลุงตู่กลับมาเป็นนายกอ๋อได้เดี๋ยวโทรบอกให้นะ ลุงตู่ครับมีคนบอกอยากให้ลุงตู่กลับมาเป็นนายกครับ จุกรู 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 ลุงตู่อยู่ไหน ลุงตู่อยู่นี่รายการพี่เดแล้วแม่งฮาอย่างเดียว นะใครติดตามพี่เดแล้วแม่งจะหลงรัก นะ ถ้ารู้จักแล้วจะหลงรักพี่เดทำได้ทุกอย่าง นะครับ นะเงินมาผ้าหลุดคอนเซปต์พี่เดนะ คุณลองคิดดูถ้าเงินไม่มาผ้าจะหลุดไหม เวลาคุณไปจีบสาวจีบอะไรต่างๆเนี่ยโอ้พี่รักน้องมากเลย น้องบอกว่าขอ iPhone หน่อยเป็นไง ใจไม่ถึงมีเงินพาไปเที่ยวไปดูหนังไหมล่ะไม่มี นะลิลลี่ยังบอกเลยเห็นนะใครจะมาเป็นผัวหนูต้องรวยนะ รวยนะลิลลี่เหงียนน้องเหงียนน่ะ นะตอนไปกินไวน์ด้วยกันนะบอกนะ คุณอาเรียกผมคุณอาคุณอาคะ ถ้าใครจะเป็นผัวหนูเนี่ยต้องรวยนะถ้าไม่รวยหนูไม่เอารวย นะครับต้องรวย นะครับ รวยเท่านั้น นะครับเธอก็ มีแฟนก็เป็นเศรษฐีทั้งนั้นทุกคน ได้เงินเป็นร้อยร้อยล้าน นะครับน้องลิลลี่เหงียนก็เป็นคนน่ารักตรงไปตรงมานะบางคนอาจจะอย่างนั้นงี้แต่ผมว่าน้องเหงียนก็คนน่ารักนี่เวลากินไวน์นี่สนุกเลย <laughs> ร้องเพลงสนุกสนาน สบายนี่เดี๋ยวก็ตอนนี้งานแกเยอะ เดี๋ยวรอว่างๆเนี่ยผมก็จะนัด ลิลลี่เหงียน นัดดารานางแบบนักร้องต่างๆเดี๋ยวก็ไปนั่งร้องเพลงฟังเพลงกันสบายๆ นะครับอย่าอิจฉาพี่เดนะพี่เดเป็นคนอย่างนั้นแหละเป็นคนขี้เหล้าเมายา นะครับ